ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ Harbor Pattaya นะคะแล้วก็วันนี้เราจะมาอัปเดตร้านอาหารที่น่านั่งใน Harbor Pattaya กัน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Withsnow นะคะ
วิสโน
คือต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีอะไรที่พิเศษมากมากๆเลยก็คือนี่เลยมีหิมะตกให้เด็กๆได้เล่นกัน
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นเนาะดูดิโอ้ดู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 
สนุกมากดูสิโรยใจหัวเลย
ดูดูน้องเกดน้องกายสิโอ้ เกดน้องกายมันใหญ่เลยอ่ะโอ้โห
ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้ของเขานะน่ากินมากเลยเมื่อกี้แอบสั่งไปแล้วแหละก็คือเป็น
อ่า
น้ำปั่นแต่ว่าตกแต่งหน้าแบบว่าอลังการมากเลย แล้วก็จะมีพวกน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลีไต้หวันอะไรประมาณนั้น
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เอ้ยอะไรอะไรอะอะไรอ่ะ
มีหิมะ
เอ้ยมีหิมะด้วยเหรอโอ้โห อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหจริงเปล่าหิมะจริงๆเปล่า
จริงนะ
อ๋อโอ้โห ตกมาจากข้างบนนี่ไงโอ้ตักได้ไหมตักได้ไหม
ทำให้มันปุยปุยกับ
อ๋อโอ้เป็นปราสาทเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
ว้าวหิมะ
หิมะหิมะโอ้โอ้
ตีให้มันปุยปุยกันนะ
โอ้ ก่อเป็นปราสาทเลยเหรอ โอ้ โอ้โหดีไหม
ดี
ดีเหรออืม
คราวนี้เราลงเละ
เออ โอ้โอ้เบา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 เกต เกตเกตไม่เล่นรุนแรงเกตปั้นดีๆอ่ะ
ถ้างั้น เย็นมาก
ทำอะไรกันอยู่หรอ
หิมะจริงๆเลยอ่ะเป็นหิมะ
ทำอะไรอยู่ อ๋อแล้วหนูทำอะไรอยู่คะ
ก็กำลังจะทำให้มันเรียบ
อ๋อเป็นภูเขาหิมะเอลซ่านี่นะโอ้ยนี่มันเอลซ่านี่นะใช่ไหม ฮะ นี่เอลซ่าเหรอ
ใช่แต่หนูขอเถอะ มีทางรอดอันนี้
อืม โอ้โหอะไรอะอะไรอะโอ้โหมันคือ
คือเป็น
กินเลยเนาะ
อะไรอะ
น้ำแข็งใสเกาหลีแล้วก็มีแบบ
เออ
ใส่ไหม
ใสไหมโปะอยู่ข้างบนด้วย
โอ้ โห
กินเลยนะ
เออเป็นไงอะชิมสิ
ไม่กล้ากิน <laughs> ไม่กล้ากิน
อุ้ย เป็นไงมั่ง เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอโอ้โหแล้วหัวหนูไปโดนอะไรมา
หิมะ
หิมะตกใส่
<laughs> โอ้แล้วข้างล่างเป็นไรแอน
ข้างล่างก็เป็นน้ำแข็งใสละค่ะรสมะม่วงชีส
ข้างล่างเป็นไร อ๋อ มะม่วงชีสอ๋อ
อ้วนไม่พอ
เออ มาชิมชิมอันนี้สิมาม่ามาม่ากินสายไหมสิ โอ้ ไหนทำเป็นหนวดสิ เอาคาบไว้ได้แล้วคาบไว้เป็นซานตาคลอสเออซันตี้ซันตี้เอาข้างล่างเป็นไงข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำแข็งใสเนี่ยเป็นเกล็ดหิมะอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้ โอเค
เป็นเกล็ดหิมะ
เป็นไงอ่ะเกล็ดหิมะ
รสนมนุ่มๆ
เย็น รสนมโอเค หวานไหม
ไม่หวาน
ไม่หวาน อร่อยไหมกะเกตอร่อยไหม
รสนมมันๆ อร่อยไหมคะแล้วก็นี่
ให้กายกินมั่งให้กายกินมั่ง
แล้วก็จะเป็นที่สั่งมาเป็นรส mango cheese
นี่อะไรคะนี่อะไร
อันนี้เป็น Oreo shake ค่ะ
โอริโอเชค
แล้วก็มีโอรีโอตรงนี้ด้วย
น่ากินมาก
ร้อนมากเลยกายครับโอริโอมา
โอ้เอากินกินกิน
ขอชัดด้วยนะ
กินเร็วกินเร็ว อือหือ ใส่พริกขิด
รู้สึกได้ถึงความอ้วน
โอเค เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยเลย
อร่อยดี
หวานมัน ร้อน
ร้อนด้วยเหรอ
อ้วนละแคร์ไหม อ้วนละแคร์ไหมไม่แคร์กินต่อ
ตอบเองถามเองตอบเอง อ๋ออะไรอะมาอันนี้คือ
นี่ร้านเป็นสไตล์เกาหลีใช่ไหมคะก็ มีสัญลักษณ์ของชาวเกาหลีไว้ก็คือมีการล็อกแม่กุญแจ
เออ อ๋อแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เนาะ
คือถ้า แฟนใครมากันเป็นคู่ก็จะมาล็อกกุญแจนี้ได้
อืม โอเค เราไม่มีกุญแจเราล็อกคอแทนแล้วกันเฮ้ย